Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ซาก้ายกอาร์เตต้าช่วยปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงออกมา บูคาโยซาก้า นักเตะดาวรุ่งของอาร์เซนอล รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่ได้เล่นภายใต้การทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการหนุ่มของทีม ปีกวัยรุ่นของปืนใหญ่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่มิเกลอาร์เตต้าเข้ามาทำหน้าที่แทนอูไนเอเมรี่ ทั้งในตำแหน่งปีกรวมถึงฟูลแบ็กด้วย เขาเป็นคนที่สุดยอดมากๆสำหรับผม ซาก้ากล่าวผ่านช่อง YouTube Official ของสโมสรอาร์เซนอล ตั้งแต่เขาเข้ามาในทีม ผมเองก็รู้สึกว่าการเล่นของตัวเองได้พัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง เขาได้ปลดล็อกศักยภาพของผมออกมา และเชื่อว่าจะสามารถปลดล็อกมันได้มากกว่านี้อีก ผมได้ลงเล่นในหลากหลายตำแหน่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้มาก่อน นักเตะวัย สิบเก้า ปีกล่าวปิดท้าย ซื้อมาเพื่อคีโอนฉงน ปืนเมินใช้งานซาลิบา ไม่เข้าใจทำไมไม่ปล่อยยืม มาตินคีโอน อดีตปราการหลังระดับตำนานของอาร์เซนอล ออกมายอมรับว่าตัวเขาค่อนข้างแปลกใจ ที่วิลเลียมซาลิบายังไม่ได้ประเดิมสนามให้กับไอ้ปืนใหญ่เลย ดาวเตะวัย สิบเก้า ปียังไม่เคยได้สวมเสื้อแดงขาวลงสนามอย่างเป็นทางการ ให้กับต้นสังกัดเลยแม้แต่นัดเดียว นับตั้งแต่หมดสัญญายืมตัวกับแซงเอเตียนในซีซั่นที่ผ่านมา โดยแข้งเลือดน้ำหอมตกเป็นข่าวเตรียมจะถูกปล่อยยืมอีกครั้ง ในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายที่ผ่านมา แต่ในท้ายที่สุดแล้ว เดอะกันเนอร์เลือกที่จะให้ซาลิบาอยู่ในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมต่อไป ซึ่งนั่นทำให้คีโอนยอมรับว่าตัวเขานั้นสับสนไม่น้อย ที่แข้งหนุ่มรายนี้กลับถูกมองข้ามจากมิเกลอาร์เตต้า มันแปลกประหลาดมาก เรายังไม่ได้เห็นเด็กคนนี้ลงเล่น คุณอยากเห็นเขาในสนาม อยากเห็นวิธีการเล่นของเขา ไม่สนว่าจะเป็นในแชมเปี้ยนชิพหรือไม่ ถ้าเราได้เห็นว่าเขาดีพอ ผมค่อนข้างกังวลที่เห็นอย่างนี้นะ ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะเป็นแบบนั้น กาเบรียลเข้ามาสู่ทีม และกลายเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม บางทีพวกเขาคงรู้สึกว่าเขายังเด็กเกินไป และยังอยากให้เขาออกไปหาประสบการณ์ในการยืมตัว ปาเตเผยที่มาฉายาไอ้ปลาหมึก กองกลางตัวใหม่ของเดอะกันเนอร์เผยที่มาของฉายาไอ้ปลาหมึก ที่ได้มาตั้งแต่สมัยอยู่กับอัลเมเรีย โทมัส ปาเต กองกลางป้ายแดงของอาร์เซนอลเผยว่าเขาได้รับฉายาไอ้ปลาหมึก สมัยเล่นอยู่กับอัลเมเรีย เพราะแย่งบอลกลับมาเก่ง มิดฟิลด์กาน่าย้ายจากทีมตาหมี ในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ หลังไอ้ปืนใหญ่ทุ่มเงินฉีกสัญญาเขา ห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งล่าสุดเขาก็เดินทางมาเปิดตัวกับสโมสรอย่างเป็นทางการแล้ว ผมบอกเสมอว่าถ้าผมเป็นสัตว์ ผมขอเลือกเป็นปลาหมึก ห้องเครื่องวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกล่าว ผมจำได้ตอนเล่นอยู่กับอัลเมเรีย พวกเขาเรียกผมว่าไอ้ปลาหมึก เพราะผมแย่งบอลกลับมาได้เยอะมาก ปาเตย้ายไปเล่นอยู่กับอัลเมเรีย ด้วยสัญญายืมตัวในซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ซึ่งหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมของเขาในตอนนั้น คือธีรศิลป์แดงดา ดาวยิงทีมชาติไทย ตาหมีเตรียมให้โอกาสเลอมาหลังชวดย้าย โตมาเลอมากองกลางชาวฝรั่งเศส ตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะได้รับโอกาสในทีมตาหมีต่อไป หลังจากที่พลาดโอกาสย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์ที่เพิ่งหมดไป ทีมตาหมีพยายามที่จะถอนทุนที่พวกเขาจ่ายให้กับโมนาโก หกสิบสามจุดสาม ล้านปอนด์ ในการที่ซื้อตัวมาเมื่อปี สองพันสิบแปด แต่ก็ไม่มีทีมไหนที่พร้อมจ่ายตามราคาที่ทีมตาหมีตั้งไว้ ตามรายงานจากอาร์ส ตอนนี้อาร์สได้เผยว่าการที่เขาต้องอยู่กับทีมต่อไปนั้น ดิเอโก ซิเมโอเน่ เทรนเนอร์ ก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง นับตั้งแต่ที่ย้ายมายังสเปนเมื่อสองปีก่อน เลอมาก็ไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งได้เลย โดยส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ที่มานั่งสำรอง กองกลางชาวฝรั่งเศสไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมตาหมีได้เลย ตลอดทั้งซีซั่นที่แล้ว วูล์ฟแฮมป์ตันจากพรีเมียร์ลีกเป็นทีมที่ให้ความสนใจที่จะยุติฝันร้ายของเขาที่สเปน หลังจากที่นักเตะบอกปัดย้ายไปปอร์โต้ ด้วยความหวังที่จะไปค้าแข้งในเกาะอังกฤษ ทีมมาป่าหวังว่าด้วยความสัมพันธ์กับจอร์จเมนเดส เอเย่นนักเตะจะทำให้การย้ายทีมง่ายขึ้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ดึงอดีตแข้งตาหมีมาได้ถึงสามคน คือราอูล คิเมเนส จอห์นนี่ กราสโต และดิเอโก โจตา นอกจากนี้เลอมายังมีข่าวเชื่อมโยงกับทางเอเวอร์ตันและอาร์เซนอลด้วย ขณะเดียวกันทีมบาเยิร์นก็มีข่าวว่าอยากที่จะยืมตัวเขามาร่วมทีม แต่ทีมตาหมีต้องการที่จะขายขาดเท่านั้น ทำให้การเจรจาสิ้นสุดไป แมนซิตี้งานเข้าเดอะบอยเดี้ยงจากทีมชาติสอชวดดวลปืนใหญ่ เควินเดอะบอยเพย์เมเกอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถอนตัวจากทีมชาติเบลเยียมแล้ว หลังฟิตไม่พอสำหรับเกมยูฟ่าเนชั่นลีกกับไอซ์แลนด์ในวันพุธนี้ กองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปี มีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อย จากเกมแพ้อังกฤษ หนึ่งต่อสอง ทำให้ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง โรเบโต มาร์ติเนส กุนซือทีมชาติเบลเยียม บอกว่าที่เดอะบอยถอนตัว ก็เพื่อป้องกันไว้ก่อน และเขาไม่ได้อยู่ในสภาพเต็มร้อย รายงานจากเดอะมิเรอร์ระบุว่าแม้อาการบาดเจ็บของเขาจะไม่รุนแรงนัก แต่ก็น่าจะทำให้พลาดเกมเจอกับอาร์เซนอลไป ทางเรือใบสีฟ้าเองก็ไม่อยากเสี่ยงส่งนักเตะลงสนาม เพราะอาจกลายเป็นผลร้ายและทำให้เขาต้องพักยาวนานกว่านี้ นั่นหมายความว่าเดอะบอยไม่น่าจะได้มีส่วนร่วมและปล่อยให้พักเต็มๆ ก่อนถึงเกมแชมเปี้ยนลีกนัดแรกที่จะพบกับปอร์โต้ในวันพุธหน้า แมนซิตี้จะลงสนามพบกับอาร์เซนอลโดยที่ผ่านการเก็บไปได้ สี่ คะแนนใน สาม เกมแรกของซีซั่น วิลเชียร์เผยระดับความสัมพันธ์ของตนกับอาร์แซนเวนเกอร์ แจ็ควิลเชียร์อดีตยอดมิดฟิลด์ทีมอาร์เซนอล เผยระดับความสัมพันธ์ระหว่างตนกับอาร์แซนเวนเกอร์ ว่าถึงแม้จะสนิทสนมผูกพันกันมามากแค่ไหน แต่จะให้เรียกเหมือนเป็นพ่อแท้ๆก็คงไม่ได้จริงๆ หลายคนบอกว่าผมถูกอาร์แซนเวนเกอร์ดูแลอย่างดีตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชน จนเป็นเหมือนพ่อลูกกันเลย แต่ความจริงมันไม่ได้ลึกซึ้งถึงขนาดนั้นหรอก เพราะพ่อแท้ๆของผมอาจจะเบ้ปากมองบนได้ หนูแจ็คกล่าวแบบติดตลก แต่ด้วยความที่เราผูกพันกันมานาน ก็ยอมรับนะว่าอยู่ใกล้เคียงกับการเป็นพ่อคนที่สองจริงๆ แถมเขายังคอยให้คำปรึกษาผมทุกเรื่อง แม้แต่ในการเลือกเซ็นสัญญากับเวสต์แฮมด้วย คืออะไรที่เกี่ยวกับฟุตบอล คุณถามเขาได้ทุกเรื่องแหละ เพราะเวนเกอร์คือตัวพ่อสำหรับวงการนี้อย่างแท้จริง และเขาก็เป็นคนที่รู้จักเส้นทางนักเตะอาชีพของผมมากกว่าใครในโลกใบนี้เช่นกัน